ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก็มาเจอกับคุณครูอนุบาลหนึ่งโรงเรียนเมตตาธรรมวิทยาบายครูแม่กับครูไกด์นะคะ วันนี้ครูแม่จะมาสอนวิชาศิลปะอ่าเป็นศิลปะสร้างสรรค์ในหนังสือที่ครูแม่ให้ไปเลย แต่เป็นการระบายสีภาพแล้วก็ติดไหมพรมบนรูปของทางม้าลาย เด็กๆรู้จักทางม้าลายกันไหมคะ ทางม้าลายเนี่ยนะจะอยู่บนถนนตามถนนใหญ่ๆในเมือง ก็จะมีทางม้าลายแล้วก็มีสะพานลอยด้วยที่มันลอยอยู่บนฟ้านั่นเลยค่ะ ทีนี้ทางม้าลายเด็กๆเคยสังเกตเห็นไหมคะว่าทางม้าลายเนี่ย อุ๊ยทำไมมันชื่อทางม้าลายล่ะอ่าที่มันชื่อทางม้าลายก็เพราะว่ามันมีสีเหมือนม้าลายนั่นเอง ม้าลายมีสีอะไรบ้างคะ เฮ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ สีอะไรนะ อ่าใช่ถูกต้องค่ะ ม้าลายมีสีขาวแล้วก็มีสีดำอ่ะทีนี้เราก็จะมาทำม้าลายตามที่เขากำหนดมาเลยนะคะ นี่เขาบอกว่าให้ใช้ทางม้าลายด้วยไหมพรมสีดำแต่วันนี้คุณแม่ไม่มีไหมพรมคุณแม่ก็เลยใช้กระดาษเด็กๆบอกม้ากับม้านะ ถ้าไม่มีหาอะไรก็ได้ที่มันเป็นวัสดุสีดำมาติดแทนก็ได้นะคะ อันดับต่อไปนี่ขาดไม่ได้เลยกาวค่ะ และอันดับต่อไปนี่แอนแอนแอนเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเด็กๆจะต้องใช้สีในการระบายอ่าทีนี้เดี๋ยวก็มาดูคุณแม่ทำนะคะ แล้วเราก็มาลองทำไปพร้อมๆกันใครที่เสร็จแล้วก็นั่งดูไปก่อนได้เลยนะคะ อ่าทีนี้เราก็ได้ผลงานนี้ออกมาแล้วนะคะ สวยมากเลย เด็กๆค่อยๆทำนะคะ จะได้สวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาส่งคุณแม่ คุณแม่จะได้เก็บงานวันจันทร์เลยนะคะ ไปละค่ะ